วันนี้เราจะทำลาบนะจ๊ะ ลาบเนื้อลาบเนื้อ มีโชคมีชัยมีโชคมีลาบจ้ากำลัง กำลังกันอัน ทำลาบนะคะ สับให้ละเอียดก่อนนะคะ แล้วค่อยทำนะ พอเราสับให้ละเอียดแล้วเราก็จะมาซอย เครื่องในนะคะ มีตับ แล้วก็มี ผ้าขี้ริ้วด้วยค่ะ แล้วจะเราก็จะทำการปรุงเครื่องเลยนะคะ เราจะทำลาบนะจ๊ะ สับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะปรุงเครื่องปรุงนะคะ เอาช้อนใส่เลย เอาช้อนใส่ตักดีกว่า เอ่อทำให้มันดูดีกว่านี้หน่อยได้ไหมคะ อืมสวัสดีแล้วได้ <laughs> หัวจักบาทก่อน เออ นั่นแหละ เออ เอาพริกผงใส่ ใส่อีกหน่อย อันนี้ลงคลิปนะคะ ลงคลิปนะคะ เออก่อนจะไปทำคลิปได้นะคะ กัดเขี้ยวกัดค้างหมดเลยค่ะพี่น้อง อ้าวใส่ ข้าวคั่วซื้อมาเมื่อกี้ไปไหนแล้ว นี่แหละค่ะข้าวอันนี้พริกป่นนะคะ จากนั้นเราก็เอาข้าวคั่วใส่ค่ะ อันนี้ก็จะมีน้ำเก๊กฮวยนะคะ น้ำเก๊กฮวยนะคะ
เอาข้าวคั่วเราดีกว่าหอม
อ้าว เอาข้าวคั่วเราดีกว่า นี่ค่ะพ่อพ่อบ้านคั่วเมื่อเช้านี้นะคะ ข้าวเหนียวคั่ว ตักใส่เลยค่ะ จากนั้นเราก็เอาเกลือใส่นะคะ โรยเกลือไข่ค่ะ เอาข้าวคั่วใส่แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ผงชูรสค่ะ ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายๆกับหมอยหน่อยกับล้นจ้ะพี่น้อง ไม่ได้ต้องกลนยากจ้ะพี่น้อง อันนี้เราก็โคลีโคลีนะคะ อันนี้เราจะใส่ดีนะคะ เราไม่ใส่มะนาวจ้ะ
ไปดีแล้ว
จะทำให้รสชาติขมนะคะ ขมตามธรรมชาติ ใส่ดีสีขมๆอำลำเด้อๆจ้า อ่า ใส่น้ำปลาด้วย เยาะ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 นะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ
ผมก็ย่อยนี่
อืม อันนี้ก็ กับแก้มอย่างดีนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำเก๊กฮวยนะคะ น้ำเก๊กฮวย นี่แหละค่ะ น้ำเก๊กฮวยนะคะ ไม่เมานะคะ น้ำเก๊กฮวยจะทำให้ไม่เมานะคะ อ่า ใส่ต้นหอมแล้วใช่ไหม
อืม เรียบร้อยหมดแล้ว ลองชิมสิ
ชิมเลยค่ะ ชิมเลย ชิมเลยนะคะ อืม น่าอร่อยนะคะ อันนี้พ่อบ้านเขาจะแยกไว้ให้แม่บ้านนะคะ ไม่ใส่ไม่ใส่เลือดนะคะ เลือดจะมีอยู่ค่ะ แต่เราไม่ใส่นะคะ เราจะแบ่งไว้ครึ่งหนึ่ง นะคะ แบ่งไว้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ให้คั่วอันหนึ่งแม่บ้านจะกิน อ่า แม่บ้านจะกินคั่วได้จ้ะเด้อพ่อบ้านจะกินดิบจ้ะพี่น้อง กินคนละอย่างกันจ้ะพี่น้อง สองตายายนะคะ อร่อยน่าอร่อยไหมคะทุกคน อันนี้ไม่ใส่เลือดเลือดนะคะ เพราะว่าจะแบ่งให้ ให้แม่บ้านก่อน แล้วเขาก็จะเอาเลือดใส่แทนนะคะ ทุกคน หน้าตาอร่อยไหมคะทุกคนมาทานด้วยกันจ้า เช้าสายๆของวันอังคารนะจ้าทุกคน ลาบเนื้อ ยามเช้าอร่อยอร่อยจ้า